เอา ไวหรือเปล่าไวเถอะ เซ็ต เซ็ตไปเลยเฮาโกรธเลย ยามันกัดอย่าคูบผัด ใหญ่เติบได้นกไปเลยนี่นะ ไล่มันอุ่ยอยู่นั่นนักสูยสิ อ่ะสบายดีทุกคน สบายดีตอนดึกทุกคนยินดีต้อนรับ สู่สอง Phranpha สองคนหากินมีมาน ตั้งแต่มาและคืนที่สองเนี่ยต้มข้าวทุกคน ต้มข้าวมื้อนี้กินข้าวละล้าต้มข้าวเสือเกิดเป็นโน่แล้วก็กินโอ้โก้ยทุกคนเลย หากินมีมานอะไรเนาะว่าจะไปหาก้านทุกคนสิขึ้นผู้พอแล้วไปตามภาษานี่ ตายเนาะตั้งแต่มานี่มีได้ไปเลยเลยนี่ ต้มข้าวอะไรได้ทุกคนได้มาฮอดแล้วก็ กินข้าวกระแดงมันซ้ำไข่ไก่นี่แหละแล้วก็ต้มข้าวกินอีก พออุ่นท้องแล้วก็ไปต่อบ่ได้สักพักเลยทุกคนเอ้ย เอาแต่หัวปีแท้พบแต่หัวปีแท้ ขึ้นมาฮอดต้นมะคอมแล้วทุกคนใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงปลาย เกือบ4ชั่วโมงขึ้นมาฮอดพี่ บ่พอไปเลยๆทุกคน ตั้งใจสิมาเบิ่งอัน เห็นอมเฮากินมะคอม บ่ปรับประสบทุกคนเลยแต่กระเหาะนี่เฮาพิลึกเลยกระเหาะนี่ อยู่เฟิกกระเหาะมื้ออื่นเช้าเลยแหละทุกคนเลยนี่นะบ่ได้ลงเด้อ ขณะกระเหาะและกินคายนุนอันนี้นะ มันกระตอบกินน้ำมันนะ กระเหาะอ่านว่าลายอยู่เบิ่งมันหล่นลงมามีแต่นุนร้อน มีแต่นุนฟองมัน น่าจะเฮาลายอยู่หันกกมันจะสูงโอ้ยได้ปืนล่มเลยทุกคนเลย ปืนล่มเป็นหนังยิงมองต้อยมองต้อยเลยนี่พอดีงาม ตีข้างเสือบ่ไปเลยแล้วมันสูงทุกคน ระยะ25 เมตร บ่จะถือเลยนี่ มันบ่มีจุดหื้นยิงมันเป็น หันหื้นไปมัน บ่มีบนอยู่เลยก็เหาะสิเห็นเด้ บ่มีผมอยู่ ต้นไม้ลงโจงเลียงเจงสิ บ่มีเลย คือว้าวแล้วทุกคนเลย คำว่ามีมารแล้วนะมันติดโตตั้งแต่เช้าจนค่ำ คำว่ามีมารนี่มันติดโตตลอดไปนี่มีเคยพบได้ทุกคนเลย แต่ขาเป็นปืนนี่ไปหาเลยก็มีเคยได้มีไกมีได้มีพบ ไปเขาตายก็มีพบนะ อ่ะเดี๋ยวในผ่านกะขอนอนก่อนทุกคนนอนนี่เลยเด้ นอนแถวขี้ดินนี่แหละมื้ออื่นเช้าเลย ยิ่งก็เหาะแต่เช้าเลยนี่นอนน้ำมูนี้แหละน้ำมูเงาไม้น้ำมูนี้
โอ้โต ตัวบักใหญ่นะทุกคน โอ้โต ใหญ่เลย ได้ไหลเอา
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคน สบายดีตอนเช้า ป้าตกลงมาเสื้อกระโตกองไฟฮะนะ บึ้มลงมาเดี๋ยวนี้เลย หมุนมัดกองไฟนะ โตใหญ่จะเจอเลย กำลังไปโจด สุ่มอื่นนะบ่ห้าวมาเลย มิดเสมอย มีว่าดอก ก็ห้องเซลๆนะมื้อนี้บ่มีตัวเลือกเข้ามา มาคอมอันนี้เนี่ย มันสุกแล้วยังส้มทุกคน อันนั้นแหละเห็นอมมันยังบ่กินนะมันส้ม คำมันหวานเห็นอมเฮาเลย โกกที่ในผ่านได้ปีก่อนนะ บ่แม่นโกกนี้โกกตัวนะ มันบ่เป็น คือกันมันติดกันอยู่นะ นี่โกกนี่ มันบ่เป็น เป็นโกกส้มนี่เห็นอมมีกิน ไก่แซดๆๆๆมาโอ้ยเห็นคนก่อน บอนอยู่มันบ่หกมันเป็น บินปึ้นไปปุ๊บ ก็เหาะสามตัวเข้ามา พร้อมไก่นะ แต้มที่สองทุกคนเลย ไปซะละ พอตก เอา มันบ่ตก นี่ แต้มที่3ตัวถึก ได้บักถึก2ตัว ยิงไก่คูโตได้ทุกคนเลยเพราะมันมาสูง ระยะ20 เมตรคูโต นั่งกระปุกอยู่นี่นะ เอา ไฟหรือเปล่าไฟเถอะ เซ็ต เซ็ตไปเลยเอาโกรธเลย เอา สว่าง เอา แล้ว เหลือพอได้ไหลเอาคูโตสิได้ดอนี้ แต้มที่4ได้ไหลเอาคูโตแล้วแต่ เหลือพอได้ไหลเอาคูโตนี่นะ หึ รู้ว่าแลบดีทุกคนเลย ถือเม็ดหนึ่งมันก็ได้ไหลเอาเลย ไปทางเลยดิ เห็นแล้วอยู่เนอร์ผู้ เนอร์ผู้ นะ ไปเยอะเยอะหมด เสียดายเด้ บ่ทันซ้ำ มันหลุดออก โอ้ย เดี๋ยวสาด บ่ได้ซ้ำ โอ้ยก็เหาะตัวบักใหญ่นะ ลงหลุบเลย เสียดายเด้ทุกคน ต้องมีเป็นพื้นอะไร อัดแล้วนะ มันป้องมันอ้อนะ อัดแล้วไปกลุ่มซีไหม ซีไหมกวากผ้าเขิงอันยาปะลุ่นไปเลย เฮินไหมบ่ได้แล้วก็เหาะนะ ฮอดสิเลยแหละ ไปนะเลยไหลไวปะนะ เป็นไปหันเฮินไหมไม่ได้ แล้วพร้อมบาทเนี่ย สิได้เด้ โอ้ย หายเด้ กลุ่มซีไม้นี่ กวากอาเงิบหรือปลุดอ้อ ตัวใหญ่เลยเมื่อกี้นี่นะก็เหาะผู้ ไอ้เลยใหญ่ซ้ำตัวได้ตัวตั้งบิด กลุ่มงัดไม้อันเอากระเหาะเมื่อกี้นี่ ดังกึ่งกังกึ่งกัง บ่มีตัวเรือมาเลยบัดนี้ ขึ้นฮอดกระเหาะตัวนั้นคะแนวใจก้องใจอยู่ในถ้ำกีนนะ เดี๋ยวเอาโคมไปยึกมืออีกคนทุกคนเลย มันเฮาทำมันนะ สายแล้ว นะ9 โมงแล้ว พี่หรือยามาแล้วแหละ โอ้เสียดายเลย มาหนหันน่ะล้มพึบแล้วมีเห็นกระเหาะ มาสูดอยู่ในพงคือนี่จังมันแลนตัดซื้อไปพีบ่ อย่ามันตัดซื้อลงผลว่าจะไปเบิ่งทำอยู่หัน คือสิบ่เฮาดอกยันไปแล้ว อย่ามันตัดซื้อนะ โอ้ยหูเลิกปะนะ ถ้ามันเฮาก็มีเห็นม่านอันนี้ ซ่องมีซอดเลย แล้วซาด มันเลยตัดซื้อลง ตัดซื้อลงพุ่นแล้ว บ่ทันแล้ว แม้นจะได้สี่แต้มทุกคนเอออย่าหายดิตัวสุดท้ายนะ สิได้เด้แต้มมันน่ะใหญ่ตัวนั้นน่ะใหญ่ซ้ำตัวตั้งบิด ตัวเถิก ได้สามแต้มคะล่อ ตัวตั้งบิดแล้วนี่ใหญ่กว่าหมู่ กระตุนกระโตหนากว่าหมู่ เอาธงอองขึ้นมาเลยบ่มีอันเซอร์ น้ำก็บ่ได้กินตั้งแต่คืนนี้ เอาธงอองมานำผัดหญ้าทุกคนในเวลาการมันดังคว้าควีกลอดผุมลอดหญ้าก็ลำบาก มันดังมันน่องดง ก็ยังมีเอานะ เลือดธงอันนี้มันน้อยแล้วเสื้อน้ำก็มีได้เลยไม่ได้เอาย่อมอดนะมาแล้วก็ย่อมอด เกี่ยวลงทุกคน แหวยามแหวเลยนี่ สายแล้ว9 โมงเลย เพิ่นมาฮอดผีแล้วก็เยอะแหวยามแหวเลยพอเพื่อเสียเที่ยว พอแห้งก็บ่ได้ขึ้นมามันไกล มาหอดแหวลางนี่ พอดีเห็นกระเหาะยิงเอากระเหาะตกลงหลุมมัน แหวก็มีเนื้อมากแถวนี้ มันอยู่จอมภูทุกคนนะฮอดฤดูแล้งแล้วมุอันเหนือใหญ่สัตว์ป่ามันมีเยอะขึ้นจอมภู มันบ่มีผลไม้เด้ มันเลยมีหึ้น โอ้ยเฮ็ดผิดแล้ว เฮ็ดผิดฤดูแล้ว ฤดูตะก้าวก็เคยมีมาบกแล้วเคยเฮ็ดยามนี้นะ ปีนี้บ่มีมาบกแล้วเนื้อมีหึ้นแล้วบัดนี้ พุ้นแล้ว เออ โอ้ ได้ซ้ำเอาอีกแล้วนะโงโหลงงอยู่ ไอ้จะได้ยิงกันดิ ถือนะถือคูบาทถือนะ มันมีตายนะ เว้าและไก่ประมาณ30 เมตรพุทธนี้นะ นี่ เซตข้านไปเลย ไปแล้วเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ยามันกัดอย่าคูบผัด นี่ บ่ใหญ่ไปเลยทุกคนเลยนะ โต บนเดี๋ยวทอยุบเอาหั่งเห็บนั่น ตัว หอยเม่นทุกคน คืนนี้ ทางมันน่าจะโดนนี่ มันไปหาเลาะแถวนั้นแถวห้างในพานเคย นางห้างฝึกไปแล้วนี่นะ มันไปกินน้ำอยู่อ่างนั้นบ่ได้ไปจอบเบิ้งเดี๋ยวเที่ยวหน้าจังไปจอบเบิ้ง มันเฮาไปกินแล้วบ่ มันน่าจะไปแล้ว หอยมันขึ้นมาแต่ยุบ มันมาแต่ยุบปลาขี้แหดนี่ อ่างเก้านั่นแหละมันเคยไป ลงมาเคยอยู่ฮอดเลยทุกคนเลย เคยอยู่ฮอดแคมป์เลย ว่าสิกลับบ้านได้มันนี้ได้ เอากระเหาะสดๆเป็นๆ เมื่อสู้ ครอบครัวกินก็ ยิงนกจักนกไปเลย ไปเบิ่งก่อน ถือบ่ คือมีเห็นบาดบิน เสียงก๊อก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 ว่ามันใกล้ได้ สิเลย โอ้ยก็ย่าว่ามีถือ เหมยหาเลยนะอยู่พี่ เก็บที่แล้วจะกลับบ้านเลยทุกคนเลย นี่ ถือสิเลยป้าใหญ่เติบได้นกไปเลยนี่นะ ไล่มันอุ่ยอยู่นั่นนักสูยสิ จักนกไปเลย เก็บที่เก็บที่ กูเว้ยเก็บห้างแล้วมีได้ไปเลยกินเท่าข้าวต้มนะเศร้าได้ทุกคนเลย เศร้าเศร้าเก็บย้องนี่เห็นเพื่อเอาห้ำไปมันจังได้แนวกินเนาะ เจ็บเด้น้ำพูดตีนเลย เก็บที่ในนี้ได้แนวกินได้ บรูปได้ นี่เราเห็นใกล้ควาก็มียิ่ง โอ้ยมันผลสุดท้ายเลยกินข้าวต้มบ่ได้บ่ไหว้บ่ไหว้แบบนั้น ต้มข้าวเหรอนะ เมื่อยเด้ ฮอดบอลเลยทุกคนเลย นะ ใบส้มทุกคนเลย มันเคยเยอะยุบแล้ว ปีดมือซื้อต้มส้มอันโค้งกระดูกกระเหาะก่อน ในพานเองสิบ่ได้กินข้าวอยู่พีได้ทุกคนเลย บ่ได้เฮ็ดกินข้าวเป็นเพื่อจังบ่เฮ็ดกิน มันเมยทุกคน เมยแล้วก็ ความขี้ขลาดก็ มาพร้อมกับความเมยพอดี ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ขออภัยเด้อว่าตรงโพด <laughs> ว่าตรงโพดทุกคน มันเมยทุกคนมันเมยแล้วก็ขี้ขลาดมาทันทีเลย ไปอย่างเดียวเด้ อ๋อ มาละเด้รอบนี้นี่เก็บที่นี่มานะทุกคนเลยได้ตั้ง5แต้มผู้ มาเลย มีแพ้เก็บที่สักอย่างทุกคนเลย เห็นเพลอก็มียิ่งผู้สุดท้ายมีได้เพลอ อันนี้ละบ่ กุมลูกกุมเม่อยู่แนวนี้นะ เมื่อเฮ็ดกินอยู่บ้านพอแหละ นี่ก็12 โมงแล้วนี่นะ จักสิทันจักไปเลยแหละ สองมื้อนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต้มสุดท้ายแล้วได้เป็นนกจักนกไปเลยทุกคนเลย ตีนกะ ตีนสีแลบๆลายๆลายๆมาวายข้อสีแซดทุกคนเลย วาวนกสไลก็มีแมน ข้อสีแซด นะเฮาเห็นบ่ได้คอยชัดเจนเฮาเลยเนาะทุกคนเลย นี่ ลายมาวายแล้วก็ข้อสีแซด จักนกไปเลย นกไปเลยก็ย่านะลาวเฮาปะนี่มือนี่ อ่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ในพันเองก็สิได้ฝากไว้เท่านี้ ขอบเจอหลายๆที่เข้ามา ติดตามและก็รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเดี๋ยววิดีโอหน้าพบพอเดี๋ยวใหม่ บ๊ายบาย